ไม่ได้มาเล่นนาน มันจะมีอันนี้ใหม่ อันนี้มาใหม่ แต่พูดเบาที่สุดใจ นำว่าข้อความ balance ผมจะไปเอานั้น ไอ้ที่บอกว่าจะไปเอามา อันเนี้ยคืออันนี้ มันก็เป็นครั้งแรกส่วนมากเวลาเล่นอะไร มันจะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยนึกว่าแปรงทาสีแบบนี่อะไรสักอย่างเนี่ย เขียนเขียน มันเป็นแปรงทาสีอะมันเหมือนทาสีอาหารอะ ว้า ถ้าได้ยินเสียงอะไรเกี่ยวกับข่าวเนี่ยก็อย่าไปสนใจก็แล้วกันนะคะ แก้ปัญหาไม่ได้ เอ้า ขนมน้องเหรอ เอ๊ะเอ๊ะ เฮ้เฮ้เฮ้ แป๊บตึง เอ๊ะ ไม่รู้ว่ารหัสใหม่หรือเปล่านะ แต่ผมไม่แน่ใจอ่ะแค่กดอันนี้ก็อยากจะกดดูอะ ว่ามีอะไรไหม จะมันดูแบบนี้ก็น่าจะ รหัสถูกใช้แล้ว โอ้ว่าแล้ว เอ้า บ้าอะไรเนี่ย นี่โน่นี่ เอาน้องแกอีกอะ ทั้งพี่ทั้งน้องมาแบบ เอ้ย เนี่ยมาอันที่สอง ของเรา อันนี้เคยแล้ว ถ้าจะสั่งแต่ของว่างตอนกลางคืน บาร์บีคิวสิ อยากสั่งของแพงอะเพราะว่าเงินมันคนมันรวยอะเนาะ ไม่ถูกเกิน นี่แหละก็จะเรียกว่าชายชาตรีไม่ อันนี้ผู้หญิง เอ้ย ไม่ใช่ผู้ชายเป็นผู้หญิง จริงๆตอนแรกที่ซื้อนี้มาเนี่ยเกมจู่ๆเกมก็แหลกไปเลย แต่แบบไม่ได้แหลกมานานแล้วมันเลย เด้งเด้งเด้งรำคาญเสียงมากเลยอะช่วงแรก เหมือนอารมณ์ยังไงอย่างนั้นเลย This way taco. แล้ว ข้างนี้ KFC เป็น 100 เพชร ซึ่งอยากได้มากกว่า จากอันนั้นที่จะ คราวนี้มันไปตึก ไม่ต้องสืบค่ะสาว ขอเหลือครึ่งหน้าน้องเลย ไม่ต้องสืบเลยค่ะ ไว้แค่นี้ก่อนละกัน ไว้แค่นี้ ไปแล้ว